ดูก่อนภิกษุทั้งหลายคนบางคนในโลกนี้เกิดมา มีอินทรีย์ครบถ้วนตาไม่บอดหูไม่หนวกเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ แต่มีจิตใจมีปัญญาเพียงแสวงหาโภคทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทอง มาเลี้ยงดูตนเองบุตรภรรยาสามีทาสกรรมกรฉลาดในการหาทรัพย์สมบัติ ร่ำรวยถูกทำก็เอาไม่ถูกทำก็เอาขอให้ได้ เขาแสวงหาผิดทางก็เอาถูกทางก็เอากลายเป็นผู้ร่ำรวย แต่เขาไม่เชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์นี้มีชาตินี้ชาติก่อนมีชาติหน้ามีกรรมดีกรรมชั่ว ให้ผลตนเองทำตนเองจักพึงได้รับ เขาไม่มีความคิดอย่างนั้นเขาไม่มีความเชื่ออย่างนั้น <coughs> ไม่ขวนขวายแสวงหาสิ่งใดเป็นบุญเป็นกุศลไม่แสวงหาความถูกต้องชอบธรรมไม่รู้จักละเว้นสิ่งที่ชั่วช้าเลวทราม เรากล่าวว่าเขาเป็นคนตาเดียว เลี้ยวหามองหาแสวงหาค้นหาพบเห็นแต่ทรัพย์สมบัติโภคทรัพย์ภายนอก กายสะเพทังปรมมรณาทุกขติงโลกังอุปชติเมื่อแตกกายทำลายขันธ์แล้ว เขาไปอุบัติขึ้นในทุกขติ วินิบาตตกลงไปสู่โลกที่ชั่วอีกไปตก นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน